เคครับวันนี้ มี challenge ใหม่ผมจะลองนั่งรถไฟใต้ดินที่จีนนะครับ ไปเที่ยวห้างที่เทียนเหอ สถานีชางบันนะครับ สายที่ หก นะครับ สถานีที่ ยี่สิบสอง Line หก นะครับ ทางเข้า สี่ ครับลง ที่สถานีแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวไปซื้อตั๋วที่ตู้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะซื้อที่ตู้นะนี่ลองจ่ายด้วย Alipay นะครับครับของเพื่อนผมได้แล้ว โอเคครับได้บัตรมาเรียบร้อยนะครับ ได้เหรียญสิรถใต้ดินบ้านเราแหละ สแกนกระเป๋าก่อนนะครับ โอเคครับ ลงไปสู่ชานชาลานะครับ ผมจะไปเทียนเหอ Coach Terminal เทียนเหอ Coach Terminal ผมนั่งไปแค่ป้ายเดียวนะครับ คือสายที่ หก สถานีที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับก็มันก็เหมือนเหมือนนั่งรถไฟที่ญี่ปุ่นที่ไหนคล้ายๆกันนะไม่ยากนะครับถ้า information ยังเคลียร์ถ้าเหมือนรถ บี ที เอส นะครับโอเคครับมาแล้วเน้นพอกับญี่ปุ่นเลยเรื่องครับเหมือนญี่ปุ่นเลยครับ ช่วงเวลาเร่งด่วน ตอนนี้หกโมงเย็นหน่อยๆนะครับโอเคครับถึงแล้วครับโอเคครับโคตรเอียดเอียดเลยโดนดันน่าดูโอเคครับเดี๋ยวขึ้น บันไดเลื่อนไปเทียนเหอ Coach Terminal ลึกน่าดูอยู่นะครับ ขึ้นอีกชั้นนะครับ ใน A map บอกให้ออกทางออก D dog นะครับนี่นะครับ A ครับถึงต้องคืนนะครับ ออก D dog นะครับ เข้าห้องน้ำตอนไหนดันอยู่ขาเข้าครับ Way world this way นะครับทางนี้โอเคครับถึงแล้วครับ เป็น challenge สั้นๆนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรื่องการนั่งรถไฟก็จบแค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ